อัลโหลอัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผมนะครับขณะนี้เป็นเวลา1 ทุ่มโดยประมาณนะครับ พอดี ด่วนนี่เก่า <laughs> นะครับ พอดีน้องไส้นะครับน้องตุ้ยนะครับ เพิ่นย้ายห้องง่ายทุกอย่างลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้คือเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยน้องเลยว่าอ้ายพาผมไปซื้อของใส่เพิ่มแน่นะครับ ไปซื้อตู้เย็นนะครับ ได้มาแล้วครับ พอดีพาน้องตุ้ยมาซื้อตู้เย็นอยู่ข้างหลังนะครับ ซื้อร้านคนหูจักกันกะได้ราคาพิเศษแล้วก็ได้รุ่นที่ชอบพอดีนะครับ ผมกับพาน้องเขามาในอำเภอนะครับ พอดีมีแขกมากก็เลยออกมาค่ำนะครับมื้อนี้พอดีน้องตุ้ยก็เพื่อสิจัดห้องแล้วนั้นนำนั่นแหละเนาะนะครับ พอดีทางบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มานะครับ พอดีก็มีเวลาว่างจักหน่อยนึงนะครับน้องตุ้ยว่าอ้ายว่างบ่ถ้าว่างพาผมไปแน่ครับบ่มีปัญหาครับสำหรับอ้ายวัตน้องบอกวัตน้องถามแล้วก็พามานะครับ มาแล้วก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ พอดีแวะซื้อน้องตุ้ยได้ว่าแวะซื้อของใส่ของกินนำเพิ่นก็เลยไปซื้อในห้างนะครับ ตอนนี้นั่งรอเพิ่นในรถนะครับ โอเค เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาค่อยถามเพิ่นนะครับ ว่าเป็นหยังคือได้ซื้อตู้เย็นนะฮะได้ถือใจบ่ตู้เย็นนะครับ โอเคครับผมซื้อบ่ทุกอย่างครับ ตู้เย็นออกมาจากโลตัสแล้วเป็นไงครับก็ได้ซื้อตู้เย็นไหมครับ
ฮะ แต่ว่าซื้อแบบอำนวยความสะดวกของเราซี้นะแบบว่า
<laughs> เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างผมเนาะ
เป็นคนแบบว่าลางเที่ยนอนดึกลางเที่ยบ่มีงานก็นอนดึกคือเก่านะครับ แล้วบัดนี้
ครับ
ยามค่ำยามคืนมันหิวข้าวจั่งซี้เนาะมันก็แบบบ่อยากไปรบกวนอันนั้นอันนี้ผู้ใดซี้นะเออเราก็มีเป็นส่วนตัวเราก็ดีแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่าไฟก็เสียเอานะครับผม
อ
ค่าไฟเราก็เสียเอา
๋อคือเขาแยกหม้อไว้อยู่แล้ว
แม่น
นะครับ นั่นคือ <coughs> เหตุผลที่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าบางอย่างเราก็เอาไงเข้ามาเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะหาบางอย่างเขาก็คิดอยาก สมมติว่าอาจจะเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารหยังก็ช่างบางทีแล้วก็คือเขาก็คิดอยากเป็นส่วนตัวเขาบ้างนะครับเขาก็ต้องซื้อไว้แยกไว้เนาะ
แม่น
บางทีเขาไปแช่ตู้ส่วนรวมไว้บางทีเขาสิไปเขียนว่าห้ามกินนะนี่ก็มันก็จักจังใดอยู่ฉะนั้นก็ถ้าเขาแบบเขาซื้อได้ตู้เย็นอิหยังก็ต้องได้ซื้อนะครับมื้อนี้ก็มีตู้เย็นแต่ว่าย้ายห้องเขาย้ายเรียบร้อยเนาะ
ได้เรียบร้อย
นะครับแต่ในคลิปพี่น้องอาจสิบ่เห็นผมย้ายนะฮะแต่ว่าก็เก็บซอยน้องอยู่เด้อ
เหลือผ้าม่านผ้าม่านเราติด
<laughs> เหลือมื้ออื่นผมสิเอาลอตเตอรี่นะครับ
ฮะ
บ่แม่นลอตเตอรี่เด้โลตเตอรี่ <coughs> คือตัวยิงปูน
โลด โอ้
นะครับสว่านยิงปูนนั่นแหละครับเขาซื้อลอตเตอรี่จะไปยิง
แต่ว่าผ้าม่านเพราะว่าใส่สีเทาก็งามเดะ
เพราะว่าอ้ายบ่รู้ว่าสีห้องตุ้ยมันก็สีเทาเบิดบ่
แม่นโทนออกขาวสีโทนสีขาวสีเทา
สีควันบุหรี่ นะครับมื้อสิไปติดผ้าม่านให้น้องตุ้ยนะครับ
แต่ว่าผ้าม่านสีน้ำตาล
ก็ใส่เบิ่งก่อนว่าเป็นหยังเพราะมันถอดเปลี่ยนได้ตลอดอยู่แล้วคันเราบ่มักเราก็เปลี่ยน
ใส่
นะฮะ คือตอนนี้คือรูปร่างห้องคือเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งเข้ามาคำพูดเนาะ
แม่น
สั่นรองเท้าบ่ได้ซ้ำ
ปิดร้านก่อน
สั่นรองเท้าปิดร้านก่อนได้แต่ตู้เย็น
พวก ชั้นรองเท้าชั้นวางของหยังต่างเพราะว่าห้องมันน้อยผมอยากไปซื้อนั่นนำอันที่ติดใส่
ติดผนังจริงๆมันถ้าติดผนังได้คือมันก็สิทด
แม่น
เขาเอิ้นว่าประหยัดพื้นที่ได้อีกเพราะว่า
แม่น
เฮายิงใส่ผนังนะครับเฮาบ่ได้เอาไปตั้งพื้น
ยิ่งใส่ผนัง
ยิงใส่ผนังยิงใส่ผนังบ่ยากครับ คือ เฮ็ดซุมื้อนี้เฮาบ่ต้องสร้างจ้างสร้างเพราะว่าทำได้เพราะว่าขนาดสั้นพระพี่แพ้วนะ
อืม
อ้ายก็เฮ็ดให้แล้วนะครับ
วางพวกของจิริกจรอของหยิบจับฤดูนู่นนี่นั่น
อ่าฮะก็สิเป็นม้วนน้ำหอมเนี่ยอิหยังเนี่ยเนาะมันจับดูๆเครื่อง
กีตาร์ก็สิเฮ็ดแนวห้อย
สำอางกีตาร์ก็บ่ยาก
กีตาร์เจาะอันนั้นเจาะ
อ่าฮะเจาะง่ายมากนะครับ เนี่ยนะครับคือ นี่คือความเปลี่ยนแปลงนะครับคือเฮาก็ต้องเฮ็ด เครื่องอำนวยความสะดวกเจ้าของแหน่ก็ส่ำเฮาย้ายบ้านใหม่
บัด บัดสิว่าได้ย้ายห้องอีกซะแล้วบัดนี้
โอ้โดนอยู่ดอกนะ
ได้ขนอีกหลายเลยเด้อ
เออ <coughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาดอก นะแต่ว่า ตอนนั้นอ้ายก็ซื้อคักๆใส่คักๆจั่งซี้ล่ะ ตอนที่ออกจากปีใหม่ไหม
ครับ
โอ้โห บ่น่าเชื่อ
นี่ล่ะ
รถขนบ่พอครับบางอย่างยอมรับว่าได้ถิ่มไว้พุ่นก็มี มันขนมาบ่ได้นี่แหล้ว โต๊ะคงโต๊ะคอมตู้เสื้อผ้าบางอันก็ เขาต้องยอมเอาแค่ว่าเอามาได้นะ เพราะว่าจะเสียรถไปขนมันก็โอ้ยสองเที่ยวสามเที่ยวมันจักได้อยู่เนาะ ก็มาเท่าที่เอามาได้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับปมประเด็นดราม่าต่างๆก็จบๆไปแล้วน้องตุ้ยเนาะเราไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอก
ผมบ่ได้ไปคิดอิหยังหลายก็แล้วแต่เขาสิว่าเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะความแสดงความคิดเห็นแต่ว่าไอ้เวลาเราสิแสดงความคิดเห็นเราต้องคิดหน้าคิดหลังนะผมคิดให้มันกว้างๆซะก่อนเบิ่งว่าเขาผ่านอิหยังมาแหน่หลังๆไปอิหยังซี้นะเพราะว่า
ครับ ใช่ เขาทำอะไรบ้างต้องหูหุ้มหลังเขาบ้าง บอนว่าคิดสิเขียนเอามันน่ะนะเขียนเอามันเขียนเอามวลนี่ไผก็เฮ็ดได้เด้ครับแต่ว่าบ่อยากให้เฮ็ดจังซั่นบ่อยากให้เขียนจังซั่นนะครับ
อันที่ไอ้น้องอัดคลิปคือผมก็ในความเห็นผมเขาไปตอบอยู่ผมก็ตอบว่า
ครับ
อันไปซอยพี่เขาซื้อพี่เขารับเชิญไป
ครับ
ว่าพี่เขาก็รู้แล้วว่าร้องเพลงบ่ม่วนแต่ว่าเพิ่นก็เชิญไปสร้างสีสันสร้างเพราะว่ามันเป็นอันไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งแรกของพี่โบนำนะครับผมก็เลยอยากให้ไปซอยแล้วก็เลยบอกพี่แพ้วก็ติดต่องานผ่านพี่แพ้วนะ
ใช่ อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
บ่ได้ไปแบบว่าลู่ๆไปรับงานเองเด้ผม
ใช่ใช่
อันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นบอกกันนะ
แม้กระทั่งพี่แพ้วเองก็บอกว่ามันบ่เชิงว่าเป็นการรับงานมันบ่น้องตุ้ยมันเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเฉย
ส่วนน้ำใจเพิ่นอยากให้เท่าใดก็ให้เพิ่นให้พี่แพ้วพี่แพ้วก็จั่งมา
ๆก็แล้วแต่เพิ่น ครับ มาให้น้องตุ้ย
ดำเนินการอีกเที่ยหนึ่ง
อ่าฮะ นั่นแหละครับนั่นคือความจริงนะครับเพราะว่าตุ้ยแล้วบ่ค่อยปากอยู่แล้วแต่ว่าย้อนว่าผมผู้เป็นอ้ายเขาเนี่ยคือเราเห็นคอมเมนต์อย่างที่ผมว่านะครับผมบ่พอใจแล้วว่าตรงๆแล้วก็ได้นะครับเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าน้องเขาอยู่ในฐานะอะไรทำอะไรได้บ้างอยู่แล้วนะครับบนว่า อย่ามาเขียนเอามันคืออย่างผมว่านะถ้าเขียนเอามันผมก็สิว่าเอามันคือกันนั่นแหล้วถ้าสิเฮ็ดจังซั่นนะครับแต่มันไม่เป็นการดีนะครับโอเคแต่ทุกอย่างกับว่าเป็นหยังลุล่วงได้ดีคนฮักก็มี หลายนะครับไม่ใช่ปัญหา มื้อนี้ก็คือทุกอย่างก็เริ่มลงตัวนะครับน้องตุ้ยก็ได้อยู่ห้องที่ดีขึ้นเนาะน้องตุ้ยเนาะ
ห้องส่วนตัว
ห้องส่วนตัวที่เงียบดีที่นี่บ่ต้องได้อันนี้รบกวนนะครับเย็นสบายพร้อม ตู้เย็นตู้เสื้อผ้ามีครบแล้วที่นี่
ผู้ใดอยากซอยค่าไฟซอยได้เด้อครับผม
<laughs> สลาดเราเนาะ <laughs> ได้ยินบ่ครับพี่น้องผู้ใดอยากซอยค่าไฟน้องตุ้ยครับต่อเดือนหนึ่งบ่หลายดอกเดือนละพันเนี่ย
มันสิประมาณเท่าไหร่เรื่องแอร์เรื่องตู้เย็นไอ้ลงมา
<laughs> <coughs> ปกติแอร์ตัวซ้ำนี่ <coughs> โทษนะครับ
เพราะว่าปกติห้องเก่าผมนี่เสียค่าไฟเดือนละ จักบาทวะ <laughs> ร้อย
ถึงร้อยบ่
บ่ถึงนะว่าลางเที่ย100กว่าบาทเอง
ไอ้ตีให้เลย เพราะว่าไอ้สังเกตเบิ่งเนี่ยเจ้านอนมือละหน่อยอีหลีนะครับแล้วอยู่ห้องมือละหน่อยอีหลี เต็มที่ค่าไฟของตุ้ยพร้อมตู้เย็นนะ ไม่เกิน 1,000 หรอก
แม่นบ่
ไม่เกินนี้หรอกนะครับเพราะว่าน้องบ่ค่อยอยู่อยู่แล้วเพราะว่า เวลาผมนอนนี่หน่อยอีหลีนะครับผมกับน้องตุ้ยนี่คือมันนอนดึกไหมครับตี 3ตี 4เพื่อสิเข้าห้องนะ บัดทีนี้ตื่นก็ 3-4 โมงเช้าตื่นเลยได้บัดนี้ก็ออกมาอยู่ออฟฟิศพี่แล้ว นะครับค่าไฟก็บ่ถือว่าสิเปลืองเพราะว่าเขาบ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับ
มื้ออื่นนี่จะไปหาแต่ซื้อพวกชั้นวางของไอ้
มีชั้นวางของแล้วก็
ใส่รองเท้า
ชั้นยิ่งฝาผนังนะครับ
ว่าบ่ได้
อ่าฮะนั่นก็คือ
ตะกร้าเสื้อผ้า
จังไม่สื่ออันไหนมันขาดว่าเหลือค่อยๆเติมเข้าเติมเข้านะครับเอาละครับคลิปนี้ผมมีหยังหลายแค่มาถ่ายว่า ออกมากลางคืนก็มาหาซื้อตู้
ไฟก็ดับอยู่
เย็นไฟดับอยู่สำนักงานทีนี้เขาไปเปลี่ยนไฟได้ปะนี่
บ้านพัก
เขาไป เปลี่ยนฟิว
ไม่ใช่โจสิไลฟ์สดบ่ได้
<laughs> พอดี เขาไปในอำเภอเอาฟิวเพิ่นเบิ่งเนี่ยตุ้ย
ใช่
นี่ดี นะครับนี่ ครับอันนี้คือแท่งฟิวไฟนะครับแท่งฟิวไฟนะครับ
50
ผมก็สิได้ไปเปลี่ยนนะครับ ผ้าน้องตุ้ยเป็นโซเฟอร์ผ้าน้องตุ้ยมาก็ซื้อของแล้วกลับไปเป็นช่างไฟต่อ นะค่อยไปขายบัตรต่อ
มาเฮ็ดงานนี่ได้ งานผู้ละหลายบทบาทนี่
<laughs> เนี่ยครับซอยกันไปน้องตุ้ย
แต่ว่าก็ม่วนดีนะ
ม่วนนะครับ
มันผมว่ามันบ่เบื่อว่ะมันได้เฮ็ดหลายอย่าง
ใช่มันไม่ได้ซ้ำซากแบบว่าต้องเฮ็ดอันนี้อันนี้ตลอดเลยมันก็บ่แม่นนะครับคือ ช่วยๆกันนะครับรวมไม้รวมมือกันผู้ละนิดละหน่อยนะครับโอเคครับคลิปนี้ครับผมกับน้องตุ้ยบ่มีอย่างหลายนะครับนี่ๆน้อยๆแต่ละมื้อแต่ละเว้นตามติดชีวิต ถือว่าผมกับน้องตุ้ยกันได้เนาะฮะมื้อละนิดละหน่อยจังซี่แหละครับอยู่นำกันทุกมื้อ
มื้อนี้ดีใจคนขอถ่ายรูปสองคนพุ่น
โอ้มื้อนี้ ไปซื้ออันตู้เย็น อันขอถ่ายรูปนำแหน่จ้า อันเจ้าของร้าน
กับปั๊มน้ำมัน
อันจอดเติมน้ำมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยดาราเขานะไอ้เฮาได้ยินเพิ่นทวงน้องตุ้ยเฮาก็ดีใจแทนอยู่เด้โอ้นะได้การได้การนะดาราดาราพะนะอันลงมาจากรถเนี่ยให้ถ่ายรูปแน่พะนะลูกสาวเพิ่นตื่นเต้นแฮงนะครับตื่นเต้นแฮงเนี่ยมาถ่ายรูปกับน้องตุ้ยนะครับได้ซองเลยได้มื้อนี้
โอ้ดีใจเนาะสมัยตะกี้แบบ
เออ ดีใจ
เราก็มีความรู้สึกแบบจั่งซี้คือจั่งเพิ่นนะแต่ว่าพอเรามาอยู่จุดนี้เราก็เออ
นะครับ นั่นคือความภาคภูมิใจของเรามันก็เริ่มสิมีแฟนคลับเข้ามาหลายขึ้นหลายขึ้นก็คือ นี่แหละครับ เป็นแรงผลักดันให้น้องได้เฮ็ดงานต่อไปนะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่ไม่โอเคเฮาก็บ่ต้องว่าให้กันก็ได้นะครับ การติชมมีได้หลายแบบบ่จำเป็นต้องกระแทกแรงแบบจนโหเฮ็ดให้คนนี่ขวัญกำลังใจกระเจิงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ถ้าติชมแบบนั้น ผมยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยากติชมน้องนุ่งบ่ยากก็แค่เฮามันขึ้นกับวุฒิภาวะนำนะครับ ในการพิมพ์หมายถึงว่าการจะบอกจะกล่าวใครสักคนเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยที่ทำให้เขาเข้าใจและมีกำลังใจ แต่คันติให้แบบล่มคือล่มนะครับ มันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับน้องตุ้ยเนาะ
ครับผม
ผมก็น้องตุ้ยเดี๋ยวกลับขอบ้านพักครับเพื่อสิไปเฮ็ดงานอย่างอื่นต่อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม